สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ Rumic World ของค่ายโอตาคุมาส่งแล้วนะ ของพอดีผมแกะกล่องออกมาแล้วแหละ ในกล่องเปิดมาก็จะเจออย่างนี้ อาตมาขอโทษที่ส่งช้า <laughs> น่ารักมากค่ายนี้นะ ก็ ดูซิว่าเรามาแกะกล่องว่า มันมีอะไรมาบ้าง เริ่มต้นจากอันนี้ คืออะไรวะ ดูสิ Rumic World โอ้เป็นการ์ด เป็นการ์ด Rumic World เฮ้ย สวยอ่ะ การ์ดของ หลาย ๆ เรื่องของของค่ายอาจารย์ของของอาจารย์รูมิโกะเนาะ โอ้โอเค โอเค พรีเมียม พรีเมียม ค่ายนี้เอาจริงก็ไม่เคยผิดหวังกับ ทุกอย่างที่เขาทำออกมาเลยนะครับ เป็นค่ายที่ค่ายไพเรตที่ ฝีมือจริงๆ ฝีมือไม่ไม่ คือคุณภาพฝีมือนี่ ล้นจริงๆ มาแกะกันเดี๋ยวนะอึ๊บอึ๊บอะไรบ้างอ้าวอันนี้อันนี้ไม่ได้กาว อันนี้ไม่ได้กาวมาเดี๋ยวดู แกะกันหวังว่า หวังว่าจะไม่มี ไม่มีความเสียหายให้ดูกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แต่ถึงจะเสียหายเข้าผมก็ไม่เคยมีปัญหานะ เจ้านี้เขา พูดคุยได้เคลมได้ ถ้าถ้ามันเสียหายจากการ ขนส่งอะนะ Rumic World อันนี้คือเป็นชุด รวบรวม รวบรวมผลงานของอาจารย์รูมิโกะ นะครับ เป็นตอน เรื่องเรื่องสาวโอ้โห โคตรหนัก คือค่ายนี้ทำทุกอย่างหนักมาก ผมเคยยกจำได้ว่าบ้านพักอิโกกุกับทันรูดอ่ะ คือยกเก็บ <laughs> ยกเก็บยังโคตรหนักเลยปวดหลังเลยอ่ะ นี่มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวตรวจดูซิ มีเสียหายไหมครับ นะ ได้ปั๊บคุณก็ต้องตรวจมุมขอบคมสวย มุมขอบล่าง คมสวย มุมขอบข้าง ถูกไหม ไม่มีบุบเนาะเนาะ เข้ามุมเข้ามุมก็โอเคอยู่ในมุมข้างล่าง ก็โอเค สรุปไม่มีความเสียหายนะครับ นี่ Rumic World สามสิบห้า Rumic World สามสิบห้า เรื่อง Showtime เรื่อง All Star All Star นี่น่าจะรวมหลายเล่ม แล้วก็ Moon นะครับ ของค่ายโอตาคุนะครับ เอ๊ะทำไมเล่ม อ่ะ ให้เพื่อนๆดู Rumic World นะ น่าจะรวม หลายอยู่อ่ะข้อแต่อันอันชุดเก่าก็จะเป็นตัวของสยาม ใช่ไหมหมดลิขสิทธิ์ไปแล้ว เนาะเนี่ย Rumic World สามสิบห้า by อาจารย์รูมิโกะก็ขออนุญาตทิ้งไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะผมว่าผมคงไม่แกะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ Rumic World Showtime All Star นะครับ แล้วก็แต่แต่เดี๋ยวเห็นความวิบวับไหมวิบวับวิบวับเฮ้ย คือบอกว่าไม่ไม่ไม่ผิดหวัง อ๋อ ลายเดียวกับไอ้นี่เลย ลายเดียวกับกล่องการ์ดนะครับ อึ๊บโอเค ข้างๆก็สวยนะ Rumic Rumic World สามสิบห้า Showtime All Star นะครับ สวยสวย โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะผม <laughs> ก็ขออภัยด้วย ไม่รู้ไม่ได้แก่ไม่รู้จะพูดอะไร ความรู้ก็ไม่มีผมผมมีสะสมครบ ของอาจารย์แกนะเกือบครบเกือบครบดีกว่า แต่ผมไม่ใช่ไม่ได้เป็นไม่ได้อ่านเลยอะแนวเนี้ย เนาะรันมา รันมาลามู อินุยาชะ มีอะไรไม่รู้ อืม โอเค ครับผมของเข้าเท่านั้นแหละครับ